สมัครแอร์ต้องทาตาแบบไหนมาดูกันเลยค่ะ แรกนะ เริ่มจากสีแรกเราเอาสีที่อ่อนแบบว่าเกลี่ยตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูสีที่ 2 ทุกคน สีที่ 2 คุณจะใช้สีที่มันแบบไม่ได้วิงวิงแล้ว อย่าให้มันเลยหางตรงนี้นะนี่ในสีนี้เลย หรือสีนี้ก็ได้ สีนี้ก็ได้ หรือสีนี้ก็ได้ ต่อไปเราจะเปลี่ยนแปรงแล้ว เพราะว่าเราจะเป็นแปรงที่เป็นแบบเล็กค่ะทุกคน จิ้ม สีที่ 3อย่าชัดเลยอ่ะ การอาลืมตาขึ้นสิคะ มาคมขึ้นมาเลยอ่ะ สวยไหมลืมตาใส่เหมือนกับว่ามีแบบแล้วก็มีแบบมีน้ำตาเทียมตรงนี้นิดเกลี่ยเกลี่ยรวมไว้มาก ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการทำ inliner อีกนิดนึงอีกนิดนึงเข้าไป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 โอเคเลิศลืมท่านผู้ชม สีที่ 3 เมื่อกี้ที่เราทำกันเมื่อกี้ แต่เราจะใช้แปรงแบนที่สุดอันนี้เลยนะคะ ไม่มีต่างไหมอ่ะใช้หน้านะอีว่าเช่นกันนะเนี่ย อยากไป <laughs> หน้าก็ได้เหมือนกัน แต่อันเนี้ยเต็มเต็มชัดเช่นกันบางกอกแอร์เวย์นะคะ โอเคอันอยากอยู่การบินไทยไหมสวย